นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมที่อำเภอหาดใหญ่เป็นครั้งที่ ห้า ค่ะ ครั้งนี้เป็นการสำรวจความเสียหายและวางแผนฟื้นฟูให้จังหวัดสงขลากลับคืนสู่สภาพเดิมโดยเร็วที่สุด นายอนุทิน ชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยคณะรัฐมนตรีนั่งรถบรรทุกของทหารเปิดผ้าใบสำรวจความเสียหายในตัวเมืองหาดใหญ่ บรรยากาศสองข้างทางในตัวเมืองหาดใหญ่เต็มไปด้วยขยะเฟอร์นิเจอร์และสิ่งของต่างๆที่เสียหายจากเหตุการณ์น้ำท่วมถูกนำมากองไว้เพื่อให้เทศบาลนครหาดใหญ่นำไปทำลายนายกรัฐมนตรีได้ลงจากรถบริเวณหน้าวัดโคกสมานคุณเพื่อนำอาหารน้ำดื่มและยารักษาโรคไปให้กับประชาชนที่ออกมาทำความสะอาดบ้านหลังจากน้ำลดจากนั้นนายกก็เดินสำรวจความเสียหายในบ้านของประชาชนโดยมีประชาชนรายหนึ่งค่ะบอกให้นายกเร่งอนุมัติเงินเยียวยา เก้าพัน บาทซึ่งนายกตอบว่าจะเร่งอนุมัติในสัปดาห์หน้าและยังมีมาตรการปล่อยสินเชื่อดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วย
บอกค่ะ ว่าให้ครมอนุมัติเงินเยียวยาเลย อาทิตย์นี้อาทิตย์นี้นะครับ ครับ
ใช้ใช้แบงค์อะไรพี่ใช้แบงค์อะไรพี่ใช้แบงค์
ใช้แบงก์กรุงไทย
อ้าวนี่แบงค์กรุงไทยท่านผู้จัดการใหญ่มาอยู่
ศูนย์เปอร์เซ็นต์หนึ่งแสนบาทหกเดือนโอเค
มีท่านผู้จัดการใหญ่อยู่
จะค่อยๆผ่อนคืน
จากนั้นนายกเดินทางไปยังโรงแรมบุรีศรีภูเพื่อเป็นประธานการประชุมร่วมกับผู้ประกอบการจังหวัดสงขลาหอการค้าจังหวัดสงขลาและภาคธุรกิจนายกกล่าวว่าหน้าที่ของรัฐบาลต้องเร่งฟื้นฟูเมืองสงขลาให้กลับคืนสู่สภาพเดิมโดยเร็วที่สุดและเยียวยาประชาชนซึ่งสัปดาห์ที่แล้วคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบอนุมัติวงเงินช่วยเหลือเยียวยาประชาชนหลังคาเรือนละ เก้าพัน บาทแล้วโดยรัฐบาลต้องเร่งโอนเงินให้ถึงมือประชาชนโดยเร็ว
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ